ฮัลโหลโหเฮสมอะไรเก๋เก๋กึ อี พี นี้จะพาทุกคนนะคะ มาจิบเบียร์ดื่มด่ำกับเพลงแล้วก็บรรยากาศที่แบบวันหนึ่งเขาใหญ่กันเลยทีเดียวจ้ะใครเคยมาช่างชุยละบ้างฉันน่ะมาบ่อยมากเลยนะปีหนึ่งมาหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้นะคะฉันก็นัดแก๊งเพื่อนสาวพาวเสน่ห์เทพระบทเถิดเทิงของฉันเนี่ยคือคุณปุ๋มปิ่มกับคุณบุ๋มบิ๋มนะคะชื่อแม่งเหมือนกันเลยค่ะ มานั่ง drink นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ร้านที่เราจะไปนั่งเนี่ยเขามีพี่หมูมูซูค่ะ มาเล่นค่ะ เคยฟังปะอยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากฟังที่ร้องดีๆกว่านี้จัง <laughs> เคยฟังไหมจ๊ะเกิดทันไหมเคยเคยฟังคอมเมนต์มาหน่อย ร้านเนี่ยเขาว่าอาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็ดนตรีเพราะค่ะ ฉันก็จองโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาค่ะ ขออนุญาตนะคะ แดกก๋วยเตี๋ยวก่อนนิดนึงเพราะอยากกินมานานแล้วค่ะ ไม่ได้กินสักทีนะคะเพราะปีหนึ่งมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ระหว่างรอเพื่อนสาวมานั้น ฉันก็มานั่งจิบเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น อีจอยก็ผ่านมาเห็นเลยเปิดตู้เย็นแดกน้ำเก๊กฮวย ชักแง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 กชักแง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 กมันจะมี อี พี ไหนที่กูไม่ร้องเพลงไหม no ไม่มีค่ะก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ก็กินคั่นเวลานะคะ เดี๋ยวไปกินอาหารที่ร้านต่อค่ะ เพราะว่าอยากกินต้มแซ่บอ่ะเขาบอกว่ามันเปื่อยแบบในปากกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะผัวฉันก็กินค่ะ แล้วก็เดินทางมาที่ร้านแล้วก็มาถึงร้านแล้ว ชื่อร้าน Apple นะคะทุกคนอยู่ในช่างชุยนะพิกัดตรงร้านแถวย่างเนยค่ะ และนี่ก็คือเมนูเด็ดที่เขาบอกว่าเลิศมากเลยนะจ๊ะและนี่ค่ะ เจ้าของร้านค่ะ สภาพไปเป็นแม่ครัวแล้วเพราะว่าวันนี้แขกเยอะมากนะคะ นางทำไม่ทันค่ะ ก็เลยเข้าไปอยู่ในครัวนะจ๊ะเจ้าของร้านก็ชื่อ Apple นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เวลาชนแก้วจึ้งนะคะอีจอยก็แดกเหล้าขาวตาม step ค่ะ <laughs> และนี่ก็เพื่อนสาวฉันอีปุ๋มมึงจะเมาอะไรนักหนาเนี่ยอีดอกมันเป็นคุณแม่นะคะ มันท้องอยู่แต่แม่งเช็คอินร้านเหล้าทุกวันกูงงมากนะคะ <laughs> และนี่ก็คือหน้าตาเมนูกุ้งแช่น้ำปลาที่ฉันสั่งมานะคะ แล้วก็มีเอ็นข้อไก่ทอดด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยยำวุ้นเส้นนะคะอุ้ยใส่หมูสับค่ะ และอันนี้ก็เป็นน้ำตกหมูนะถ้าจำไม่ผิดค่ะ ได้เวลากินกันแล้วค่ะ กูกินได้ทั้งวันแหละ เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยลดค่ะ นึกออกปะช่วงนี้เป็นช่วงปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็ต้องกินมาอดอะไรตอนนี้ล่ะ มันเป็นช่วงเทศกาล และก็ได้เวลากรีดแล้วค่ะ โอ้ยชอบมากเลยเพลงนี้
นี่นักร้องนี่มือกลองนะเล่นด้วยกันดีๆกับเธออีก นักร้องข้างหน้าด้วย ดังนะยอมรับว่า สุดยอด อยากรู้ อยาก จะเจอหน้าเธออาจจะได้คุยกันแต่วันผ่านไปก็เหมือนเธอไม่ใจ ไม่รู้ทำไมว่าลึกๆข้างในมันปวดร้าวแล้ว อยากรู้ความจริงโอเค ฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอเป็นอยู่ใน
ใจก็ยังรักเธอ แม่แม่ ดอกฉันกินร้านเหล้า
และก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านไปหาลูกสาวของฉันแล้วจ้าแต่ส่วนอีคุณแม่นะคะ อีปุ่มอะค่ะ มันยังไม่กลับเลยแกมันติดลมยังนั่งอยู่ที่ร้านเลยเหล้าก็ไม่ได้แดกนะ นั่งชนน้ำเปล่า แต่ว่า <laughs> สายปาร์ตี้อยู่ในเส้นเลือดค่ะ ทุกคนจ๋านะ ก็เลยนั่งอยู่แต่อีจอยไม่ไหวแล้วบ๊ายบายค่ะเพราะว่าต้องตื่นตีห้านะคะ มาไลฟ์ส่งไลฟ์สดขายของแล้วกูแต่งตัวเหมือนแม่บ้านทหารบกปะคือเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสบายตอนแรกว่าจะแก้ผ้ามานะ